ช่องเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน มื้อนี้สิพามาต้มปลาใส่มดแดงจ้ะ นี่ปลา นี่มดแดงเฮาไปเอาอยู่สวนเฮามาจ้ะ อันตัวนี้สิเอาก้อย หรือเอายำนั่นล่ะจ้ะ นี่ นี่เอาอยู่สวนเฮามาบ่หัน นี่จ้ะ แหย่ให้เบิ่งอยู่บ่หัน นี่ นี่ ต้มปลาใส่มดแดง นี่หม้อใส่เครื่องไว้แล้ว ก็คือต้มปลาทั่วไป เพียงแต่ว่าเฮาใส่มดแดงจ้ะ นี่ นี่ เห็นตุ่มมันบ่ นี่ อันนี้ไข่มัน เฮาสิเอามายำ มาก้อยจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้ะ เวลาต้มแล้วแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่ง แซ่บ หากินธรรมชาติ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ ก้อยมดแดง กับต้มปลาใส่มดแดง สิกินได้บ่น้อ เพิ่นว่า ต้มปลาใส่มด มันอิหยังคือสิกินบ่ได้จ้ะ เนาะ โอเคจ้ะ นี่จ้ะ มดแดงที่เฮาสิยำ เฮาสิก้อยนี่ เฮาลวกน้ำร้อนก่อน ให้มันสุกก่อน เฮาจั่งเฮ็ดกัน เนี่ย หม้อกำลังเดือดจ้ะ หม้อใส่มดแดง เฮาใส่มดแดงไปแล้วนี่ ไข่มันเนี่ย เฮาไว้ใส่ยำจ้ะ อันนี้แม่มัน เฮาใส่ต้ม นี่ นี่จ้ะ หม้อเดือดแล้ว เฮาก็เอาปลาใส่ นี่ ใส่เรียบร้อย ปล่อยให้มันสุกแล้วเฮาก็ซีมเลย เพราะว่าเฮาเครื่องหม้อเฮาใส่ไว้แล้ว ไอ้เกลือ ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาแดก ใส่ชูรสไว้แล้ว กะว่าปลามันสุกแล้วเฮาจะซีมเบิ่งจ้ะ เนี่ย นี่เดี๋ยวสิยำไข่มดแดงจ้ะ โอเคจ้ะ